ครับสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการสไลด์กีตาร์โดยใช้วัสดุที่หาได้ง่ายๆนะครับในบ้าน เอาไว้ฝึกเล่นกัน อันนี้เราได้ขวดมันมีเยอะขวด นี่ใส่น้ำมันมะกอกขวดเล็กๆเนี่ย นะครับมันพอดีเลยได้สไลด์ถ้าเราไปซื้อสไลด์ก็น่าจะอยู่300-400 200กว่าบาท อันนี้ประหยัดครับยุคประหยัดเราก็เอามาลองเล่นกันมาฝึกกันได้สำหรับ คนที่ยังไม่เคยเล่นสไลด์กีตาร์ นะครับ จะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองในยุคนี้นะครับก็วิธีการก็ไม่ยากครับถ้าเกิดเล่นกีตาร์ได้อยู่แล้วเราก็วางมันเสร็จเลย เนี่ยวางเป็น ระนาบเดียวกัน ให้สายมันดีแล้วมันไม่แป๊กเสียงใสๆนะครับสำหรับเพลง Sutter's Mill ในท่อน intro นี่ ก็มาฝึกสไลด์ได้ดีเลยนะครับเริ่มจากช่องที่8เราก็วางไว้บนเฟรตเลยเดี๋ยวจะเล่นช้าๆ นะครับ ช้าๆไปจะได้เอาไปฝึกกันได้ทีละท่อน นะครับสไลด์ไปเลยบางทีแล้วก็ใช้นิ้วดีดเนี่ยมันจะ control ควบคุมเสียงได้ง่ายด้วย ใช้นิ้วมือดีดนะครับเริ่มจากสาย2 5สไลด์ไปเลยนะครับ ช่อง8 11 13นะครับเดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยๆช้าๆนะครับเราดูตามไปสาย2สาย3ครับ มาเลยสไลด์มาเลย นะครับ โอเคนี่จบท่อนต่อเลยนะครับ สไลด์ไปเลยดีทีเดียว สังเกตนะครับเราต้องวางไว้ในหน้าเดียวกันเนี่ยดีสายเนี่ย มันจะได้ไม่เพี้ยน หลักการมีเท่านี้ลองฝึกเล่นกันดูนะครับ หวังว่าคงจะเล่นกันได้แล้วก็ใช้วัสดุหาง่ายๆ นะครับในบ้านน่าจะมีกัน ทุกบ้านในขวดเล็กๆเนี่ยใช้หมดแล้วอย่าทิ้งเอามาสไลด์เล่นได้ ขอให้มีความสุขในการเล่นกีตาร์นะครับสำหรับเพลงนี้ Sutter's Mill แล้วพบกันในบทเพลงต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ